แม่ไม่เป็นไรใช่ไหมพวกมันไปหมดแล้วเฉินผิงรีบถามแม่ด้วยน้ำเสียงเป็นห่วงสุดๆหลังจากกลุ่มชายหัวล้านจากไปถังหงอิงถอนหายใจเฮือกใหญ่ลูกนี่นะเพิ่งออกมาก็มีเรื่องซะแล้วเธอพูดไปก็ส่ายหัวไปแล้วก็มองเงินที่กระจายเต็มพื้นรีบเก็บเงินซะนี่มันเงินที่พวกเราค่อยๆเก็บมาทีละนิดนะลูกเฉินผิงไม่รอช้าก้มลงเก็บธนบัตรที่ปลิวกระจัดกระจายแล้วยัดกลับใส่ถุงผ้าอย่างเรียบร้อย ก่อนจะส่งให้แม่แม่ครับต่อไปนี้ผมจะเป็นคนหาเงินเองพ่อกับแม่พักได้แล้วแล้วตาของแม่ ผมจะรักษาให้ได้ครับถังหงอิงถึงกับน้ำตาซึมยิ้มทั้งน้ำตาลูกคิดได้แบบนี้แม่ก็ดีใจแล้วหลายปีมานี้ถ้าแม่ไม่ห่วงลูก แม่คงตายไปตั้งนานแล้วเฉินผิงได้ยินแบบนั้นน้ำตาก็คลอทันทีความรู้สึกในอกพลุ่งพล่านเขาทนไม่ไหวอีกต่อไปปังเขากำหมัดแน่นทุบโต๊ะไม้เก่าๆที่บ้านมีอยู่แค่ตัวเดียวจนแตกกระจายเสียงโครมดังลั่นบ้านตระกูลเซียว ตระกูลเกิ่งเขากัดฟันแน่นพวกแกต้องชดใช้แน่แม่รีบพูดขึ้นทันทีเฉินผิงอย่าก่อเรื่องอีกนะลูกๆเพิ่งออกมาตั้งใจหางานทำชีวิตมันจะดีขึ้นเองเขายักหน้าเบาๆแม่วางใจเถอะครับผมรู้ว่าควรทำยังไง ผมขอออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะครับเฉินผิงเดินออกจากบ้านพร้อมไฟโกรธที่ยังคุกรุ่นในใจเขากำลังจะไปหาเกิ่งซานซานเพื่อถามให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นขณะที่เฉินผิงกำลังเดินข้ามถนนอยู่ๆรถปอร์เช่สีแดงสดคันหนึ่งพุ่งออกมาด้วยความเร็วสูงโครมเฉินผิงกระเด็นขึ้นกลางอากาศแล้วร่วงลงพื้นอย่างแรงโชคดีที่เขาฝึกยุทธกับตาเฒ่ามังกรมาไม่งั้นคงตายคาที่แน่ๆเฉินผิงสบถด้วยความโมโหขับรถบ้าอะไรของมันวะ ยังไม่ทันตั้งหลักเสียงผู้หญิงก็ดังขึ้นแบบไม่สบอารมณ์เดินไม่ดูตามาตาเรือหรือไง ผู้หญิงคนหนึ่งลงจากรถใส่ชุดกระโปรงสีขาวรองเท้าส้นสูงหน้าตาสวยสะกดแต่คำพูดของเธอนี่ แรงสุดๆเฉินผิงกำลังจะลุกแต่พอเห็นหน้าหญิงสาวเขาก็ล้มตัวนอนต่อพร้อมพูดประชดใครกันแน่ที่ไม่มีตาก็เห็นเห็นว่าคุณขับรถชนผมหน้าก็สวยดีนะแต่พออ้าปากเหมือนกลิ่นอือเลยนายกล้าด่าฉันเหรอเธอโกรธจนยกเท้าจะเหยียบหน้าเฉินผิงทันทีรองเท้าส้นสูงปลายแหลมของเธอนี่ถ้าลงหัวจริงๆเลือดมีออกแน่ แต่ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นเสียงชายวัยกลางคนก็ตะโกนขึ้นมาซูอี้ฉีหยุดนะ เขาเปิดประตูรถลงมาท่าทางดูทรงอำนาจแต่สีหน้าซีดหายใจหอบเห็นแล้วก็รู้เลยว่าอาการไม่ค่อยดีพ่อพ่อลงมาทำไมคะ อี้ฉีรีบวิ่งไปประคองพ่อเธอหันกลับมามองเฉินผิงแล้วโยนเงินหนึ่งปึกใส่หนึ่งหมื่นหยวนรับแล้วไปซะพวกเรามีธุระด่วน เฉินผิงไม่รับเขาลุกขึ้นแล้วมองชายวัยกลางคนคนนั้นพูดขึ้นเรียบๆว่าไม่ต้องไปโรงพยาบาลหอรออกอ ไม่ทันแล้วคำพูดนั้นทำให้ทุกคนหยุดชะงัก หมายความว่ายังไง อี้ฉีถามเสียงแข็งเฉินผิงมองหน้าเธอแล้วตอบกลับอย่างนิ่งๆพ่อของคุณ ปอดฝั่งซ้ายบาดเจ็บรุนแรงมากภายในห้านาทีถ้าไม่รักษาจะหายใจไม่ออกแล้วตายแน่นอนนายพูดบ้าอะไรพ่อฉันแค่เป็นหวัด แต่ไม่ทันขาดคำพ่อของเธอก็ไออย่างแรงและพูดเบาๆอี้ฉี ฟังเขาเถอะชายวัยกลางคนขยับเข้ามาใกล้เฉินผิงสายตาเต็มไปด้วยความสงสัยน้องชาย คุณรู้ได้ยังไงว่าผมเจ็บปอดเฉินผิงถอนหายใจถึงบอกไป คุณก็คงไม่เข้าใจตอนนี้ผมมีธุระไม่ว่างจะเสียเวลากับคุณน้องชาย เดี๋ยวก่อนชายคนนั้นรีบคว้านามบัตรแล้วยื่นให้เฉินผิงช่วยผมด้วยไม่ว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่ผมยอม เฉินผิงรับนามบัตรพอเห็นชื่อก็ตาโตขึ้นเล็กน้อย คุณคือซูเหวินจงประธานกลุ่มบริษัทตระกูลซูใช่ครับเขายักหน้าหนักแน่นเฉินผิงไม่พูดอะไรยกมือขึ้นชี้นิ้วสองนิ้วกดลงไปที่จุดเทียนทูจุดเหรินไห่จุดกุยจงอย่างรวดเร็วทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากจนทั้งซูเหวินจงและซูอี้ฉียังตั้งตัวไม่ทัน